เกิดอะไรขึ้นครับตอนนี้ พลายแก้ว ครับ หลวงพ่อ
อันนั้นมงคลอยู่ไหน
มงคลอยู่ฝั่งนู้นครับหลวงพ่อ
อ๋อนี่พลายแก้ว
ครับ
เสือแก้วอันนี้
เสือแก้ว
คือพลายแก้ว
สวัสดีครับอยู่กับเราในช่อง Family SRITHAPTHAI ครับ หลวงพ่อจะมาประพรมน้ำมนต์ให้นะครับหลังจากที่พลายแก้ว เจอเหตุการณ์ ในไลน์นะครับผม ขอให้หลวงพ่อ ประพรมน้ำมนต์ให้นะครับ คอยว่าไอ้
พวกช่วงตัวอย่างนี้แล้วมันไอ้ไป
ไอ้ตวงเนาะ
มาแต่ยิงคือแล้วไม่ยิงไอ้คือที่น่าร้อน
ตวงหัวไอ้ตวงหัวตวงหัวมันเยอะ นั่งลงนั่งลงเร็วนั่งลงนั่งลงนั่งลงเร็ว อ้าว ความบัวกระยันบ่ทะบ่เด้อครูบาอาจารย์น่าจะซอยเดือนแล้วนี่ พลายแก้วเอ้ยหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยมาแน่เฮ้ยแน่ พลายแก้วไม่ยอมหมอบนะครับ เหมือนมีอะไรมา ครอบงำนะครับผม มนต์ดำอะไรหรือเปล่าก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับเพราะว่าช้างเขามีเทวดาปกปักรักษาคุ้มครองนะครับผม หลังจากที่ เกิดเหตุการณ์ วิ่งไล่ทำร้ายกันกับสิริมงคลนะครับก็ โอ้มันยอมนะครับมันรู้แล้วครับโอ้ยอมแล้วยอมแล้วพลายแก้วยอมแล้ว ลอจีลือเปรตอสุรกายผีช้างนางไม้ที่สิงสถิตหน้าเจียงก็ลอจีให้ ความบัวก่อน หลวงพ่อนอบซอยเดืออ่อนหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยมาเนี่ยเฮ้ย
สวัสดีเร็ว ไปเร็ว
อ้าว
ครับ โอ้ขนาดตกมันนะครับนี่ ยังเชื่อฟังควานอยู่นะครับ แต่ที่เห็นที่เราถือใช้ ถือ ไม้ยาวๆนี่เรา ป้องกันความ เกิด อุบัติเหตุนะครับความอันตรายนะครับเราป้องกันไว้นะครับ
เดี๋ยวจะให้ นิมนต์พระคุณเจ้านะครับมา ประพรมน้ำมนต์ให้กับเจ้าพลายงามนะครับผม
ครับ โอ้นิ่งมากเลยครับ ดูครับ เหมือนช้างรูปปั้นเลยนะครับนี่ ก็มาอยู่นี่เป็นเด็กดีมากครับ แต่ก็ให้พระอาจารย์มาพรมน้ำมนต์ให้เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ เพื่อต่อไปจะได้พูดง่ายๆ บอกทางนะครับ เลี้ยงง่ายๆนะครับ ก็ตามความเชื่อนะครับ โอ้ ดูครับ สุดยอดมาก พลายงาม
แล้วจึงไปหยุดแล้ว
หลวงพ่อกำลังจะเดินมานะครับ
เอา บนสูง บนสูง บน บน สวัสดีครับ บนสูง
เดี๋ยวพระอาจารย์เข้าอีกก็ได้ครับ
บนสูง
เข้ามา
แม่ธรณีเจ้าขา น้ำพุทธมนต์แม่คงคา
ครับ
แม่คงคา คุณของแม่ธรณี
ก็พระอาจารย์จะมาพรมน้ำมนต์ให้นะครับ
ที่จะประพรมน้ำพุทธมนต์ให้พลายงาม
พลายงามครับ
ในครั้งนี้ขอให้ ด้วยความเมตตา พุทธเมตตา ธรรมเมตตา สังฆเมตตา องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า พุทธธรรมพุทธสังฆนะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ครับ เร็ว ครับก่อน
เมตตายะ ภิกขเว เจโตวิทยา เสตายะ ภาวิตายะ ภวิตายะ ยานิตายะ วัตถุตายะ เมตตายะ ภิกขายะ สุสมารัตายะ เอกาคตา สังฆาปฏิกังขา ปะตัง เม เอกาทัสสะ สุขัง ปุญเจ สุขัง ปุเร สุจิตเตนะ ปะปะตัง สุเตนะ ปะเตนะ สุขัง ปุเร โหติ สุขัง โหติ เทวตารักขันติ นะ สัพเพวะ เวสังวะ สัพพังวะ กะมะติ สุตัง จิตตัง สมาธิยะ สุขัง วะโน
คุณนายเด้อ ในเกิดพุทธตาเด้อ
ในงานให้บุญโต โหติ เมตตายะ
พุทธตา
ภาวิตายะ ภาวิตายะ เมตตายะ วัตถุตายะ
คุณนายเด้อ
มัตถายะ อิเม เอกาสตา เมตตา ปาฏิกังขาติ ธัมโม สัตวา อัตตมนาเต ภิกขุ ปะโต ปัตตัง อนันตุนติ สาธุ
ครับ สูงวง สูง บนสูง สูง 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 ครับผม ครับ เสียง เอา ตัก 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 เดียว ตัก ใส่ปาก
ใส่ปาก ใส่ปาก
ใส่ปาก ตัก
ใส่ปาก กิน
กิน ใส่ ใส่ปาก
โอ้ พรมน้ำมนต์ให้ครับ พรมน้ำมนต์ให้พระอาจารย์ครับ
ลุกนะ ขึ้นดู โอ้ย
โอ้ ดูครับ
ต่อไปก็เป็นคิวของสีดอสิริมงคลนะครับผม ขอให้หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะครับ เสนียดจัญไรก็ปัดเป่าไปทิ้งไกลๆ แต่โชคแต่ชัยเข้ามาเด้อ สิริมงคลลูกพ่อ โอ้
ตายะภาวิตายะปริตายะนิตายะวัตุตายะอนันตายะปิตายะสุสมาทายะ อิเมเอกาสสานิสังสาปฏิกังขาติธรรมโมจะควาตินันเตปิคุปะโตปะตังสุนันตุนติสาธุบุญรักษาเทวดาคุ้มครองมีความสุขความเจริญนะลูกนะให้คำให้คุณนะ
ครับ สาธุบนบนบนนายบน
ครับ
เออครับก่อน
ให้คำให้คุณครับ ครับพ่อใหญ่
ต่อไปก็พ่อใหญ่ SRITHAPTHAI นะครับ
มาเยี่ยมเด้อ พ่อใหญ่เอ้ย พ่อใหญ่พ่อใหญ่ ทุกคนบอก เมตตายะภิกขเวโตมุตยาเสตายะภาวิตายะ
โอ้พ่อใหญ่ถึงขั้น
ปริตายะนิตายะ
นอน
ติตายะ
เลยครับ
มาตายะ
หมอบลงเลยครับพ่อใหญ่ โอ้ดูครับ
เมตตายะภิกขเวโตมุตยาเสตายะภาวิตายะปุริตายะนิตายะวติตายะอนิตายะปิตายะสุสมาตายะเอกาทสานิสังสาปฏิกังขาตมิเอกาทสาสุขังสุติสุขังปฏิปิสุตินังปัสสังสุตินังปัจจิมุสนังปิโหติมุสนังปิโหติเทวตาระคันตินาสกีวะสังวา อิสังวะอติธรรมติตูตังหิตาสมาธิติมุขโนวิปสีทเตสัมโหกาลังโรติอุตริงอภิวิจันโตกัมโลกุโหติเมตตายะภิกขเวโตมุตยาเสตายะภาวิตายะปุริตายะนิตายะวัตุตายะอนุตายะปิยายะสุสมาตายะอิเมเอกาสังสาปฏิกังขาอิธรรมโมจะควาสนาเรตุปะโตปะสังสนังตุนติสาธุอ้าวพ่อใหญ่เด้ออ้าวอ้าวอ้าว
นิ่งเฮา เดี๋ยวบนเดี๋ยวบน
โอ้โหพ่อใหญ่ตกใจ
อ้าวทำให้คุณเด้อพ่อใหญ่เด้อ บุญบารมีเยอะๆ
ครับ
ทำให้คุณเด้อ
ครับ
เมตตายะภิกขเวโตมุตยาเสตายะภาวิตายะปริตายะนิตายะวัตุตายะอนุตายะปิตายะสุสมาตายะเอกาทสานิสังสาปฏิกังขาเอกาทสาสุขังสุติสุขังปฏิปิจันปะสังสุตินังปัจจิมุสนังปิโหติมุสนังปิโหติเทวตาระคันตินังสกีวะสังวะสังวะกรรมติตุตังจิตังสมาธิยติมุขโนวิสิกติสัมโหกาลังโรติวิปุริเมตินรกรรมโลกุโหติเมตายะภิกขเวโตมุตยาเสตายะภาวิตายะปริตายะนิตายะปิตายะอนุตายะปิตายะสุสมารัทายะเมกาสังสาปฏิกังขาติธรรมโมจะพาสนาเตคุปโตปัจจังสุนันตุนติสาธุบุญรักษาเทวดาคุ้มครองมีความสุขความเจริญนะลูกนะทำให้คุณนะ
ก็มี คุณแม่วันจันทร์นะครับแม่ใหญ่วันจันทร์นะครับ ไปก็ จอมป่วนของเรานะครับสุพรรษา
มา
ใครเนี่ย
ครับ
สาวสวยเหรอ
เอาสวยครับนี่มา
สาวสวยสุพรรษา
นี่
สาวสวยสุพรรษาเหรอโอ้ดาราดาราคนเก่งคนเก่ง เมตตายะภาวิตายะปฏินันตติววิปุปทังวะกรรมติตุตังจิตังสมาธิยติมุขโนวิสุติสัมโหกาลังโรติอุตริงอภิวิจันโตกัมโลกุโหติ
เอาลง เอา เอาลง
เมตตายะภิกขเวโตมุตยาเสตายะภาวิตายะปริตายะนิตายะปิตายะนิตายะปิตายะสุสมาตายะอิเมกาสังสาปฏิกังขาติธรรมโมจะภาสนาเตปิภูปโตปาสังสุนันตุติสาธุบุญรักษาเทวดาคุ้มครองมีความสุขความเจริญลูกนะทำให้คุณนะลูนะ
เอายัดมิดเชงไง เอานี่ เอา
ให้โด่งให้ดังนะลูกนะ
ต่อไปก็จะเป็นเจ้ายักษ์น้อยนะครับ ดูครับ ขี้ดื้อนะครับนี่ ต้องโดน <laughs> รดน้ำมนต์บ้างครับจะได้หายดื้อบ้าง
ใครนี่
บารมีครับ
อ๋อนี่เหรอเขานี่เหรอ
ครับแล้วเสียง
สาธุ
ครับหน่อย
กายะเยจะโสมิตยาเตกายะภาวิกายะภาวิกายะ
โอ้ดูครับ
กายะกายะกายะสมาทายะเอกา
เอาลงอ่ะ
สาปาติ
เอาลง
ปัตเมเอกาตสังสุติติติบาติมาติมินา
เอาลง
โอ้ขี้ดื้อมากเลยครับ
โย นาเอตา
ต้องรดน้ำมนต์ให้หายดื้อบ้างครับ
ปะกมติ
โอ้ดู ดูครับดู
นะโกนิริตติติตังโมกลังโตติติติตังโตตังโมกะติเมตยติเอโตมุยาภาวิกายะภาวิกายะภาวิกายะมิกายะกายะอนุกายะปริกายะสมาทายะเมเอกาตสังสาปาติสังสา นี่ทั้งโลกปาตนาติติสังโตปัจจังสมังติสาธุบุญรักษาโลกทำให้คุณนะ อ้าว นี่ อันนี้ใครนี่
ต้นอ้อครับ
สาวสวยอีกแล้วเหรอ สาธุเมตยาติติตรงมุเตียตุตายะภาวิกายะปริกายะ
โอ้
กายะปริกายะสมาทายะเอกาตสังสาปฏิสังสาเมเอกาตสัง
โอ้โหนี่
สังปฏิปุจิตินะปะตังสิเตนะบัติโนสมาติโคติโนสมาติยติเตสาระปฏินาภติววิสังวะสังวะกมติติตังสิตังสมาธิยติมุขวนาวิปติวติอัตมโหกาลังโลปิติติโนปิยตังโตปโมภุปเมตาเมตยปิเตเตมุญาอาเสรุสายภาวิกายปิกายมิกายปิกายมิกายปิกายสมาทายะเมเอกาตสังสาปฏิสังขาติอุปโยตปะนาโตตุโกโตโกตังวินาทีติสาธุบุญรักษาเทวดาคุ้มครองลูกนะให้คำให้คุณนะลูกนะให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปลูกสาธุ
ครับ ก็
คร
ครบัทุกเชือกนะครับ
บนี้ ก็ถือว่าเป็นเรื่องงามยามดีนะครับ พระอาจารย์ เจ้าวาดนะครับผม วัดป่าหนองพยอมนะครับพระอาจารย์สมานนะครับ ก็มาประพรมน้ำมนต์นะครับทำพิธี ทำบุญ ให้กับซุ้ม20หลังของเราในวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับซุ้มเย็นเป็นสุขต่อจากนี้ไปก็ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆนะครับ ก็ขอให้ FC ทุกท่านนะครับ มีความสุขความเจริญกันทุกหน้าทุกคนทุกท่านนะครับผมสำหรับคลิป ในวันนี้นะครับก็จบไปด้วยดีนะครับต่อไปนี้ก็จะมีสิ่งดีๆนะครับผมขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีมีแต่ความสุขความเจริญกันทั่วหน้าทุกคนทุกท่านครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับในช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับก็ต้องขอกล่าวคำว่านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
สวัสดีครับ